โอเค ตอนนี้ถ่ายอยู่ แล้วครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในแอปนี้กันแล้ว ผมมาเจอท่านจงลีกับผู้หญิงอีกสามคนนะครับ ครับ นี่ครับ ดูความไวป่วนนะครับ ตอนนี้โทรศัพท์ผมเหมือนจะมีปัญหานะครับท่านผู้ชม มีจะมีอะไรจะพูดกับคนดูไหมครับท่านเทพ มีไหมครับ ท่านลองสุ่มส่งตอนลูกลามะเกิดให้พวกเขาดูหน่อยสิ ส่งได้ไหม โอ้วันได้อีกแล้ว ไม่ไหวแล้ว เออ พลังบิดเบือน จะตายแล้ว เริ่มไม่ไหวแล้ว ไม่ เมื่อถึงตอนนี้ตัวใกล้จะระเบิดแล้ว เหมือนจะหลุดยังไงไม่รู้ ท่านเทพข้ามีอะไรจะบอก What the hell ท่านเทพไม่ต้องห่วง ถ้าข้าสูญสลายไปเดี๋ยวข้าจะกลับมาใหม่ แต่ตอนนี้เหมือนว่าเริ่มดีขึ้นละ เริ่มดีขึ้นละ แหวนไหนอีกอะอ๋อ โอเค เริ่มรู้สึกดีขึ้นละ เอาละ ถึงเวลาละ ท่านเทพ ข้าทนไม่ไหวแล้ว ลาก่อนท่านเทพ เดี๋ยวเจอกันใหม่ ออกไปแล้วเดี๋ยวผมจะเข้าห้องน้ำด้วย ลาก่อนทุกคน